แล้วนี่เด็กๆดูนีนี่มันว่ายน้ำมาแล้นี่มันว่ายน้ำมาแล้วมันมจะมาอย่างนี้อคะโยนส่ไม่สีใช่ไหมตองสีแล้วก็โยนไม่ต้องอะโยนไม่ต้องไต้องไ่อยไกม่้อง่้องไม่้าง้องม่ต้อไม้้อม้อม่ตอง้งตางไ่อ้องไอ้อต้ลไมอ้้้มมกมง ไอตัวนี้ลูกก่อนก่อนเล่เนี่ อยู่ที่ท้องว่ยไงตัวที่ถือกล้วยอยู่เนี่ยมันกอดอยู่ท oh ี่เท้าดำน้เลยอ่ะนู่นอ่ะหมดแล้วหมดแล้วมันมีเลือดด้วยอ่ะไม่ใช่เลือดลูกที่ตูดนะเนี่ยสูตรแดงสูตรแดงตูดแดงมันเป็นลิงตูดแดงนี่นี่ลิงว่ายน้ำเต็มเลยลูกโดนว่ายน้ำเป็นเนื้อเต็มโผล่มาตรงนี้ ไม่สิลูกแม่ลูกมันเกิะ